จีนได้จัดตั้งคณะกรรมการทางเทคนิคเพื่อกำหนดมาตรฐานการพัฒนาร่วมกันของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์และปัญญาประดิษฐ์แบบฝังตัวหรือ อี ไอ เพื่อส่งเสริมการพัฒนามาตรฐานในสาขานี้อย่างเป็นระบบและมีทิศทางที่ชัดเจน ทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่จีนจัดตั้งคณะกรรมการระดับชาติ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่จุดบรรจบระหว่างหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์และปัญญาประดิษฐ์แบบฝังตัว โดยมีเป้าหมายในการจัดทำข้อกำหนดและรายละเอียดทางเทคนิคที่ภาคอุตสาหกรรมสามารถนำไปใช้ร่วมกันได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนด้านการประสานงานในการวิจัย พัฒนาและการประยุกต์ใช้งาน พร้อมทั้งวางรากฐานสำหรับการนำเทคโนโลยีไปใช้ในวงกว้างในอนาคต หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์และปัญญาประดิษฐ์แบบฝังตัวถูกมองว่าเป็นเส้นทางสำคัญสู่การปฏิวัติเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรมในยุคถัดไป โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมนี้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เห็นได้จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ต่อเนื่อง และขอบเขตการใช้งานที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามความหลากหลายของแนวทางเทคโนโลยีและความซับซ้อนของระบบ ยังคงเป็นความท้าทายสำคัญต่อการพัฒนาร่วมกัน และการนำไปประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายในระดับอุตสาหกรรม